ในป่าสีเขียวสด มีกระรอกน้อยชื่อปิ๊งอาศัยอยู่ ปิ๊งเป็นกระรอกที่ชอบเก็บผลไม้ แต่เก็บจนมากเกินไปไม่ยอมแบ่งให้ใครเลย วันหนึ่ง ปิ๊งเจอกับนกฮูกปันใจ ซึ่งกำลังตามหาผลไม้ให้ลูกน้อยที่ป่วย นกฮูกขอแบ่งผลไม้เล็กน้อย แต่ปิ๊งส่ายหัวแล้วกระโดดหนีไป ปิ๊งซ่อนผลไม้ไว้ในโพรงเยอะจนแน่น จนเริ่มเน่า กลิ่นไม่ดี และดึงดูดแมลงมารบกวน จนปิ๊งเริ่มอยู่ไม่สบาย อยู่ๆ พายุใหญ่ก็พัดเข้าป่า ต้นไม้ต้นหนึ่งหักล้มทับโพรงของปิ๊ง ผลไม้ทั้งหมดถูกน้ำพัดหายไป ปิ๊งได้แต่นั่งร้องไห้ นกฮูกปันใจบินมาเห็นปิ๊งนั่งเศร้า จึงชวนปิ๊งไปพักในโพรงของตนเองชั่วคราว แม้ปิ๊งจะเคยใจแคบ แต่นกฮูกก็ยังเลือกช่วย ปิ๊งเห็นนกฮูกแบ่งอาหารที่มีน้อยให้ลูกและแบ่งให้ปิ๊งด้วย ทำให้ปิ๊งรู้สึกอุ่นใจและรู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำในอดีต เช้าวันต่อมา ปิ๊งออกไปเก็บผลไม้ พร้อมแบ่งให้นกฮูกเพื่อเป็นการตอบแทน จากนั้นยังช่วยสัตว์อื่นที่โดนพายุทำลายบ้านด้วย เมื่อสัตว์ต่างๆ เห็นปิ๊งแบ่งปันและช่วยเหลือ พวกเขาก็ช่วยกันปลูกต้นไม้ใหม่ ทำให้ป่ากลับมาสดใสกว่าที่เคย คืนนั้น ท้องฟ้าทอประกายสวยงาม ดาวดวงหนึ่งส่องแสงตรงโพรงใหม่ของปิ๊ง ราวกับเป็นรางวัลสำหรับหัวใจที่เปลี่ยนไป ปิ๊งยิ้มและบอกตัวเองว่า สิ่งที่สวยงามที่สุด ไม่ใช่ของที่เรากักเก็บไว้ แต่คือความสุขที่เกิดจากการแบ่งปัน